ได้ผักบุ้งมาจ้ะ ยอดอวบๆเลยจ้า น่าทานไหมจ๊ะ ก็เลยคิดว่าจะมาทำผัดผักบุ้งจ้ะ เก็บมาจากบ้านแฟนจ้ะ เราก็หั่นผักบุ้งเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็เอามาล้างน้ำจ้า ล้างสักสองสามน้ำจ้ะ สะอาดแล้วเราก็เทน้ำออกจ้ะ อันนี้หั่นไม่หมดจ้ะ พยายามเอามือแกะออก มือจิกไม่ออกจ้ะ แล้วเราก็โคเลโคเลล้างเอาน้ำออกอีกจ้ะ เตรียมกระเทียมจ้ะ สูตรใครสูตรมันนะจ๊ะ ครัวแล้วแต่โย่จ้า แล้วแต่จะหาทำ โย่ทำได้คุณก็ทำได้จ้า เติมน้ำมันลงไปเลยจ้า ใส่กระเทียมจ้า ไม่ได้ทุบพริกใส่จ้ะ ไม่กินเผ็ดก็เลยว่าไม่ใส่หรอก ผัดธรรมดาเอา เอาผักบุ้งใส่กระทะเลยจ้า ใส่ซอส น้ำตาล ผงชูรส รสดี น้ำปลา วันนี้ซอสหอยหมดนะจ๊ะ ปกติจะใส่ซอสหอยด้วย ผัดผัดไปจ้า อะเนาะเนาะเนาะอะเนาะเนาะเนาะ รอให้สุกนะจ๊ะ สุกแล้วจ้า เตรียมจานเลยจ้า ตักใส่จานเลยจ้า ทำง่ายๆจ้า ทานก็ทานง่ายๆ เห็นอะไรก็จับใส่จับใส่ ตามสไตล์โย่เหมือนเดิมจ้า ได้เยอะเหมือนกันนะจ๊ะ ซื้อเขาก็หลายบาทอยู่เด้อ เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดผักบุ้งสไตล์ครัวแล้วแต่โย่จ้า